สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวตู้ปลาทะเลนะครับของผมเป็นกรองหลังเต็มเนาะตัวนี้ก็ ยี่สิบ นิ้ว ยาว ห้าสิบ แล้วก็สูง สี่สิบ แล้วก็ลึกเนี่ย สี่สิบ ช่องกรองหลัง สิบ เซนนะครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวอุปกรณ์ในตู้ให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับหลักๆตู้ก็จะลูกทรงประมาณนี้นะครับ ที่อุปกรณ์ในตู้ก็จะเป็นตัวเอ่อทรายนะครับ เป็นเศษปะการังนะครับ เบอร์ศูนย์ศูนย์เนาะแล้วก็จะมีฮีตเตอร์ฮีตเตอร์ของซันซันตัวนี้ ห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็พัดลมของ J-Bar ตัวนี้เป็นตัวรีโมทคอนโทรลเนาะเออตัวนี้ตัว เอส แอล ดับเบิลยู ห้า นะครับ แล้วก็จะมาเป็นตัวเอ่อพัดลมทำความเย็นนะครับ ตัวนี้ไม่มี chiller นะครับ แล้วก็อีตู้เนี้ยผมสั่งตัดมาเนาะจากจาก Shopee แล้วก็จะมีเป็นช่องกรองด้านหลัง ช่องกรองด้านหลังเนี่ยสิบเซนความยาวสิบเซน แล้วก็ชั้นล่างก็จะเป็นเศษปะการังนะครับ เบอร์หนึ่ง แล้วก็เป็นถ่านคาร์บอน แล้วก็ซีบาร์ตัวนี้เป็นตะแกรง แล้วก็จะเป็นตัวใยแก้วนะครับ ส่วนด้านบนผมก็จะมีตะแกรงปิดไว้นะครับ กันปลากระโดด แล้วก็ที่เติมน้ำอัตโนมัตินะ ตัวนี้ใช้งานได้ดีนะ เป็นลูกลอย เป็นระบบลูกลูกลอยนะ แล้วก็เป็นตัว skimmer ครับ เป็น skimmer ของ Bubble Magus Mini นะครับ ไฟก็จะเป็นของมาเรียนนะครับ สามสิบ วัตต์ เดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้ละกันเนาะ อันนี้จากแอปส้มนะครับ หลักๆก็มีเท่านี้ครับ เกลือที่ใช้ก็จะใช้อยู่สองตัวนะครับ จะเป็น Aqua Forest นะครับ ตัวนี้ถังเจ็ดโล แล้วก็มีมารินัมนะครับ ตัวนี้ก็ห้าโล ห้าโลครึ่งนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ ตู้ปลา นี่ครับ ไม่มี chiller ก็เลี้ยงปะการังได้นะครับ ก็จะมีหินเขียวตู้ผม แล้วก็โกบปลายทองนะ แอนนมนู่น ปั๊มปิ้ง เห็ด แล้วก็กระดุมนะ กระดุมเดอะลอดกับแบมแบม มีทอสครับ ทอสปลายเขียวเนาะ ม่วงปลายเขียว สตาร์อยู่ข้างหลัง แล้วก็จะมีเป็นออกโตพุสนะครับ ปลาก็จะเป็นลายป้องสองตัวแรดหนึ่ง แล้วก็มีเดมเซลอยู่ตรงนี้ นี่เดมเซลอยู่โขดหิน แล้วก็มีกุ้งนอนอยู่นู่น กุ้งเอาพายนะครับ นี่ก็อยู่ได้นะครับ อันนี้ก็เลี้ยงไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่นะครับ ก็หลักๆก็ต้องรันน้ำให้ดีก่อนครับผม รันน้ำไปสักตู้ผมเนี่ยรันสิบห้าวัน แล้วก็เอาหินเก่า หินเก่าจากตู้ตู้เก่าผม ตู้เก่าผมมันสิบสองนิ้วใช่ไหม เอาตู้เอาหินเก่ามาใส่ แล้วก็รันไปอีกสองวันลงทรายลงอะไรเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็มาเช็คค่าน้ำเช็คในไต พอในไตขึ้นสีเหลืองปุ๊บผมก็ลงปลาเลย แล้วก็ผ่านไปอีกสักห้าวันผมก็เติมปะการัง เอ่อตัวทอสกับออกโตพุสมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ผ่านไปอีก เจ็ด วันผมก็เอาหินเขียวมาใส่เพิ่ม แล้วก็มีปูเสฉวนด้วยนะ ไม่รู้เดินไปไหนละนี่แอบอยู่นี่ปูเสฉวน เนี่ยครับ หลักๆก็เช็คค่าน้ำครับ อุณหภูมิก็ต้องนิ่งไฟก็เดี๋ยวผมแปะพิกัดของต่างๆนะครับ ตู้ผมมีลิงก์อยู่ เดี๋ยวแปะไว้ให้ร้านเดียวกับของผมเลย จะได้สั่งตัดก็คล้ายๆกันนะครับ ที่สำคัญก็ต้องรันน้ำให้ใจเย็นๆนะครับ ตู้ทะเล หลักๆก็ประมาณนี้ หรือว่าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย